น้ำจะออกหวาน มีกลิ่นของเครื่องเทศนิดหน่อย หมูกรอบก่อนเลย เดี๋ยวมันอุ้มน้ำแล้วมันจะไม่กรอบ หมูกรอบต้องหนังกรอบแล้วก็มีรสชาติ อันนี้น่าจะเป็นตับ ตับเขาเด้งๆเลย ดี สะอาด ดูไส้นะ เหนียวไหม ไส้เขาเปื่อยเลย นุ่ม น่าจะลิ้นนะ ลิ้นโอเคเด้งๆ เต้าหู้นี่มันอมความร้อนนะ ไข่น่าจะปกติ มีหนังหมูด้วย ขายมานานยังครับเนี่ย
ถ้าอยู่ตรงนี้ประมาณ9 ปีก่อนหน้านี้ที่ขายอยู่ตรงที่เขาทำโรงแรมเอมเขาอะ
แล้ว กี่ปีตรงนั้นกี่ปี
นะคะ ก็ประมาณสัก11 12 ปี
โอ้ ขายนานแล้วนะ